สวัสดีค่ะ นี่คือซิมที่ติดไฟตอนทำอาหารง่ายมาก แต่ challenge คือต้องทำอาหารอีกเยอะจนกว่าจะกลายเป็นเชฟชื่อดังได้
แต่
เล่นกันมาก็ตอนที่ 3 แล้วแต่เพิ่งจะมีกระท่อมทำครัวเล็กๆ และต้องนอนนอกบ้านก็เลยไปขายชาไทยหน้าวัดได้เงินมา
ก็
3,000 กว่า วันนี้เราต้องทำไวน์ชง drink เพื่อเอามาซื้อเส้นสายให้ได้เข้าไปทำงานตำแหน่งสูงของสายอาชีพเชฟจะได้ไต่เต้ากันง่ายๆนี้เราจะเลี่ยงไฟไหม้ได้ไหมไปต่อกันค่ะ
EP ภาคเสริม The Sims 4 ลดเยอะมากถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ หากคุณผู้ชมตัดสินใจซื้อภาคเสริมกดชำระเงินสามารถคลิก
ก่อน
Apply Promo Code โค้ด
และใส่
Cupcake Sim 65 เป็นการ support คอนเทนต์นี้ได้ขอบคุณมากค่ะ
มาแล้วเราก็มาซื้อวัตถุดิบลุยกันต่อ
แล้วก็ได้ Nectar Making Level 3 แล้วค่ะ เขาต้องการ Level 5 เราก็จะได้ Aspiration Point เพื่อที่เข้าไปทำงานปุ๊บ เราจะได้ไต่เต้าที่ตำแหน่งสูงเลยทั้งหมดทั้งมวลนี้เพียงแค่เพื่อจะได้ไต่เต้าสายอาชีพเชฟให้ไวขึ้นแค่นั้นเองไม่รู้คุ้มหรือเปล่าแต่ฉันขอลองแล้วกันนะคะแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่ดูอ้อมแต่ก็สนุกสนานดี
ทั้ง ไม่ ถึง
เมื่อคืนไม่ได้นอนตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5แล้วเริ่มง่วงนอนแต่ว่าดิฉันว่ายังไหวอยู่ค่ะยังไหวอยู่ไปลุยกันต่อจนเต็ม
ผลิต
shelf อีกแล้วค่ะแต่ทั้งซิมเราทั้งโดรนก็หมดกำลังเสียแล้วฉะนั้นก็ไปนอนก่อนอยากจะทำชาไทยไปขายอีกรอบรอคอยเลยรอคอยที่จะกอบโกยอีกรอบหน้าวัดคือ location ค่ะและตอนนี้เงินก็เริ่มหมดไวน์ก็เริ่มล้นฉะนั้นเรามาทำชาไทยกันได้แก้วที่1แช่ตู้เย็นเลยขนุนมือหนึ่งกันชงชาไทยมากคุณภาพ
ไป
excellent อีกแล้ว
ดิฉันคิดว่ารอบนี้จะเอาชาไทยไปขายประมาณ 15 แก้วค่ะกำไรดีอย่างมาก
อู้ Mixology Level 5 ค่ะเฮ้ยต่อไปนี้เราก็สามารถสอนคนอื่นได้แล้วเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยว
มัวแต่นอนเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วค่ะ นี่เราจะไปขายชาไทยหน้าวัดเวลาเที่ยงคืนกันหรอ อันดับแรกเดี๋ยวเราเอา nectar ใส่กระเป๋าให้หมดก่อน แล้วก็ชาไทยของเราเช่นกันอยู่ในตู้เย็นดีนะ ที่มีอายุถึง 6 วันน่ะขายของพร้อมเดินทางกัน
ซุ้ม
นี่ค่ะยังมีคนเดินออกจากวัดอยู่เลยเวลาเที่ยงคืนเนี่ยนะวัดไม่ปิดหรอและเราก็จะเริ่มขายชาไทยกันก่อนค่ะมาเพราะว่าคุณภาพมันไม่เท่ากันนะคะชาไทยของเราทำได้คุณภาพดีมากดิฉันก็อยากจะตั้งราคาดีๆสักเล็กน้อยเช่น 300% เพื่อนเรามาทักเราค่ะนายนายนายช่วยเราซื้อหน่อยสิ
เฮ้ย อ้าวเพื่อนเดินหนีเพื่อนแบบใดไม่มีคนซื้อเลยเงียบอย่างมากแปลว่าอะไรทำไมเราหันข้างให้ลูกค้าคะเนี่ยดิฉันบอกเข้าใจเลย
โอ้โหชาไทยเราแก้วละ104มิน่าเราคนนานมากกว่าจะซื้อ1แก้วอ่ะ
ชาไทยเวลาตี 3ขายออกก็บ้าแล้วดิฉันก็จะลดกำไรลงเหลือ 200% นะคะเพื่อให้ขายออกไวขึ้นตอนนี้ขายไม่ค่อยออกเลยมาดักรอลูกค้าแต่เที่ยงคืนจนตอนนี้เป็นเวลาตี
เรา
5คิดดูสิรอขายพระหรืออย่างไรช่วยซื้อดิฉันหน่อยได้ไหมคะต่อให้เราลดราคาแล้วมันก็ยังแก้วละตั้ง93ค่ะมันก็ยังแพงมากอยู่ดีคนก็ยังรับไม่ได้อยู่ดีฉะนั้นดิฉันก็จะ
คือ คุณ คือ คือ
mark up price เป็น 100% ก็พอ100%ก่อนก็ได้
มามันจะต้องแบบนี้สิ1,100แล้วโอ้โหพอลดราคาขายรัวมาก
สรุปคนพึงพอใจราคาชาไทยคุณภาพนี้อยู่ที่แก้วละ52 simoleon ค่ะดิฉันจะจดจำไว้
ตอนนี้มีถึง 1,410 simoleon แล้วมารัวแล้วค่ะ 1,500 แล้วโอเคใกล้หมดเหลือเพียง3แก้วแล้วค่ะไปไปไป
ขนุนกลายเป็นคนกลัวคนจำนวนมากเพราะอะไรอะ Too many Sims in one place. What if the ground opens up? ถ้าเกิดว่าคนเยอะไปแล้วแผ่นดินแยกล่ะอะไรของชีเนี่ยชีคิดอะไรของชีในหัวสมอง
มาเริ่มวางขวดไวน์แล้วค่ะขายกำไรเพียง 50% เท่านั้นและก็นี่ค่ะความกลัวใหม่ที่พวกเราได้มากลัวฝูงชนหล่อนจะเป็นแม่ค้าหล่อนจะกลัวฝูงชนได้อย่างไรซิมดิฉันบอกว่าบ่ไหวแล้วไปไหนอะชีไปนอนจ้ะชีจะไปนอนอ๋อดิฉันลืมไปว่าชีไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่ารอบนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่ารอบแรกเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บของทั้งหมดเข้ากระเป๋าแล้วก็กลับบ้านกันเอาเป็นว่าการทำไวน์นี้เพื่อการเรียนรู้แล้วกันค่ะขายไปจากกระเป๋าตรงๆก็ได้ถึง
และก็ ก็ กัน
3,622 จากนั้นก็ขายไปเลยมีเงินถึง
มี
5,278 แล้วว่ะเฮ้ย
คือตอนนี้พวกเราเดินทางอ้อมสุดๆได้ skill มากมายความหมายยังไม่สำเร็จ challenge
ได้ขวดต่อมาเราก็ทำกันต่อแล้วก็บ่มกันต่อเพราะว่าไหนๆเราก็ได้เดินเส้นทางอ้อมเส้นนี้แล้วอะค่ะก็อ้อมกันต่อไปไปขายหน้าวัดอีกเหมือนเดิมเอาแอลกอฮอล์ไปขายหน้าวัดคือนานมากเหมือนกันนะเส้นทางนี้ทำไมดิฉันจำไม่ได้ว่าเส้นทางการทำ
เราก็ เอา
Nectar Making นี่มันใช้เวลาขนาดนี้แล้วก็ใช้เงินต้นทุนขนาดนี้เลยเหรอก็จะวนเป็นระบบแล้วนะคะพักทานข้าวมาทำต่อแล้วก็หาชื่อเสียงไปด้วยไป
จะมีใครเตรียมตัวสมัครงานดีแบบกับเราอีกไหมไม่มีก็จะเขียนเข้าไปในเรซูเม่อีกหนึ่งอย่างว่าบากบั่นขายน้ำทุกสิ่งอย่างตั้งแต่แอลกอฮอล์ยันชาไทยใกล้แล้ว Nectar Making Skill ใกล้จะ5เข้าไปทุกทีแล้วค่ะมีความหวัง
ก็จะกลายเป็นเชฟรอบด้านจริงๆนะที่สอนได้ทุกอย่าง
ดิฉันเข็ดแล้วค่ะทีหลังสมัครงานไปเลยให้มันจบๆลุยงานไปเลยให้มันจบๆ
และก็ได้เลเวล5แล้วค่ะ Nectar Making Skill yes
และในที่สุดก็ครบแล้วค่ะ 3,000 Aspiration Point เรามาแล้วเด็กเส้นท่านหนึ่ง
จะเข้าสู่สายอาชีพเชฟ
ไม่ใช่ตำแหน่งเด็กล้างจานเราเข้าไปคาดหวังจะเป็น Head Chef เลย
ซื้อเรียบร้อยค่ะ
มาตอนนี้มี connection ละ
เรซูเม่ระดับเราพร้อมจะยื่นแล้ว
ตำแหน่งที่เราได้คือ Mixologist ค่ะ
ผู้ผสมเครื่องดื่มสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้ได้เลื่อนขั้นเหลือเพียงอย่างเดียวเพราะว่าเห็นไหมเราสะสม
สิ่ง
Cooking Skill กับ Mixology Skill จากการเป็นแม่ค้าชาไทยมาก่อนแล้วเราจะทำอะไรดีเรามาสะสม
เรา
Gourmet Cooking Skill กันค่ะเราไม่ค่อยได้ทำเลยดิฉันก็ยังไม่กล้ามีเตานะคะเพราะว่าอะไรเราก็ยังตามหาคริสตัลหายากนั้นกันไม่ได้เลยเรียกว่าไม่ได้เลยยังไม่มีเวลาเลยค่ะ
อย่าเรียก นั่นไงพอชีวิตดิฉันกำลังจะดีขึ้นก็จะมี call center โทรมาทันที
มิดจี้อย่างมาก
Best Sterling อีกแล้ว
ไม่บริจาคจากขอบคุณ
แล้วเราก็ซ้อมด้วยการทำสลัดกันอีกสักจานค่ะพรุ่งนี้เข้าไปทำงานจะได้สร้างความประทับใจดีๆ
และพวกเราก็ติ๊กถูกทุกข้อที่เจ้านายแนะนำให้ทำเพื่อเลื่อนขั้นและ
ฉะนั้นเราสามารถที่จะไปทำการค้ากันต่อได้มันจะเริ่ม flow หลังจากที่ลำบากมามันจะเริ่ม flow ใช่ไหม
ล้างจานทำความสะอาดบ้านสักครู่ก่อนที่จะเอาทุกอย่างไปขายเราก็มาเตรียมเอาใส่กระเป๋ากันที่ night market ก็พอจะมีคนนะคะคึกคักเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาวางด้านหน้ากันโอ้อุตส่าห์มีที่ว่างตรงนี้ชีไปวางทางเข้าเลยค่ะอาหารชันชัยอย่างมากเร่เข้ามาบ่มเองกับมือไม่มีใครมาเลยคุณคะเพราะเหตุใดอ่ะ
โอ้ กล้า หรือว่าเราจะต้องไปวางข้างใน night market กันคะมีที่ให้เราวางด้วยหรอ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการค้าขายก็คือการเลือก location ค่ะดูสิว่าซิมเราจะวาง location อย่างไรนี่มันถังขยะหน้าห้องน้ำ oh my ชีเลือกวางข้างถังขยะหน้าห้องน้ำ
ไม่เป็นไร start sale กันแล้วก็ make a price เป็น 75% แล้วกันค่ะอยากรีบขายออกเร็วๆ
เอ้าเดี๋ยวเรานอนก่อนออกมาแล้วไม่ใช่เหรอคะอย่างนั้นเราขอกลับบ้านไปนอนเดี๋ยวกลับมาใหม่ได้ไหมแป๊บเดียว
ถ้า ขนุนจะทำงานในอีก1ชั่วโมงเดี๋ยวดิฉันลืมไปเลยว่าเราต้องทำงานนี่นา
เกือบแล้วค่ะเกือบขนของไปขายแล้วอะเข้าสู่การทำงานและนี่ก็คือชุดทำงานวันแรกของเรา
แล้วตอนนี้ชี
เครียดค่ะเพราะว่าคนเยอะเกินไปชีเป็น introvert อะอะไรนะคะทำงานเหนื่อยๆทั้งวันเสียเวลาทั้งวันได้เงิน
280ดิฉันคาดหวังอย่างมากว่าเราจะเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วหมายถึงพรุ่งนี้เลื่อนขั้นเลยได้ไหมแต่ชีคิดถึงความเป็นเงือกของตนเองดีที่หลังบ้านเราติดหาดค่ะฉะนั้นก็มาแล้วก็ไปดูกันโลกใต้บาดาลเขาทำอะไรกัน Under the Sea
แล้วก็จะต้องมี quest ในการปรุงอาหารสัก 2-3 ครั้งเราจะต้องดูแลตัวเองด้วยฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่มีเวลาไปขายไวน์นะคะไป
และ ตอนนี้ Cooking Skill พวกเราเลเวล 10 แล้วค่ะโหพร้อมอย่างมากเลยที่จะเป็น top chef เนี่ย
อะไรคะกว่าจะทำทุกอย่างเสร็จเรามีเวลานอนอีกเพียง2ชั่วโมงอะเข้างานวันที่2บอสบอกให้ไป6โมงเช้าเราโผล่ไป7โมงอะค่ะมันจะไหวหรือไม่เนี่ยได้เงินกลับบ้านมา280เอ้า
เข้า เดี๋ยวแล้วทำไมเราไม่ได้เลื่อนขั้นนะและเราได้พักอีก4วันค่ะแต่ไม่ได้รับการเลื่อนขั้นต้องพักไปอีก4วันมีวันหยุดตั้ง4วันขอดูแลบ้านทำความสะอาดสักครู่แล้วก็เดี๋ยวออกไปขายแอลกอฮอล์หน้าวัดกันเดี๋ยวอาบน้ำก่อนออกไปขายของแล้วก็พอขายของเสร็จเราก็ไปตามล่าคริสตัลหายากกัน
หลังๆเหตุใดไม่มีคนเลยคะเนี่ย
มีคนออกมาจากวัดแล้วค่ะซื้อไหมคะคุณลูกค้าที่ดูซื้อเราเป็นประจำอ่ะ
มาได้โปรดซื้อรัวด้วยค่ะดิฉันต้องการเงินไปทำบ้านอย่างมากโอ้มี 4,000 อย่างรวดเร็วหวังว่าจิได้ทำบ้านนะคะเนี่ย
หวัง มี6
6,000 แล้วทุกคนเฮ้ยขายใกล้หมดแล้วด้วยเรามีอีกล็อตงั้นเหรอคะนี่เราทำกันไปเยอะแค่ไหนอะ
โอ้ และในที่สุดเราก็มี
10,000 simoleon อีกรอบแล้ว
อะไรนะเราเป็นคนดัง2ดาวเราได้หยุดแค่4วันนะคะแวบกลับบ้านกันก่อนจะไปขุดหาคริสตัลก็ซื้อรองเท้าเก่าๆมาสักคู่หนึ่งสิ่งที่ได้คือฟอสซิลโอ้ดูยากเหลือเกินไม่ว่าพยายามจะใช้ภาคเสริมไหนมาช่วยก็รู้สึกไม่ง่ายเลยสักทาง
ดิฉันคิดว่าเมืองหลักในภาค base game น่าจะดวงดีกว่านี้นะ
มาถึงแล้วขุดตรงไหนได้บ้างอันดับแรกของงีบก่อนเลยค่ะ
แต่พวกเราก็ cooking level 10 แล้วค่ะแต่ดิฉันกลัวว่าจะต้องไปทำงานแล้วมี quest อะไรบางอย่างให้เราต้องทำอาหารแล้วเราจะไฟไหม้อะสิไม่เป็นไรลองหากันดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ไม่ซีเรียส
สิ่งที่ได้คือฟอสซิลเราก็ง่วงนอนเหนื่อยมากแล้วและจะต้องทำงานในอีก16ชั่วโมงแล้วฉะนั้นหมดเวลาแล้วจ้ะได้มาแค่ moonstone รอบนี้ amber ไม่ได้เลยดูแลตัวเองเสร็จไปทำงานกลับจากงานรอบนี้เราได้เลื่อนขั้นกันสักทีค่ะได้เป็น line cook พร้อมกับเงินในบัญชี 13,000 ที่ได้จากการทำธุรกิจในวันหยุดแม้ว่าจะหาคริสตัลไม่เจอดังหวังแต่เราน่าจะขึ้นโครงบ้านกันได้เพิ่มขึ้นแล้วไหมอะแล้วดูสิคะเพิ่งได้เลื่อนขั้นแต่คุณสมบัติเราพร้อมที่จะก้าวกระโดดไปสู่ลำดับต่อไปแล้วอะก็จะเหลือแค่ทำการซ้อมทำอาหาร 2-3 ครั้งก่อนไปทำงานแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ทำงานในอีก10ชั่วโมงก็จะลบไปเลยค่ะผ้าใบอะไรลบอย่างมั่นอกมั่นใจเลยเรามีเงินเหลือพอได้ทำที่นอนแน่นอนหรือเปล่า
ที่อยากจะใช้ amber ตอนนี้ cooking skill เราเลเวล10แล้วอะก็ไม่รู้จะใช้ amber ไปทำไมเหมือนกันแต่ก็เผื่อไว้ค่ะเผื่อว่าเราอยากจะทำอาหารชิลๆอยู่บ้านอะ
เป็นพื้นที่ทำคริสตัลอยู่ด้านนอก
ทีนี้ด้านในเราก็อยากจะเริ่มทำเป็นครัวแบบจริงจังแล้วค่ะดิฉันก็จะใช้เตาที่เข้าเซตกันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าเหลืองแบบนี้เลยโอ้เครื่องทำ candy เราไม่เคยใช้เลยค่ะมาจากภาค Business and Hobby ก็วางตรงนี้น่าจะน่ารักตรงนี้ก็เหมาะมากที่จะเป็นซิงค์ล้างจาน
เอาเป็นสีขาว clean ๆไปด้วยกันเลยค่ะสิ่งที่ลืมไม่ได้คือถังขยะเอาเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ก็คลาสสิกดีนะ
เราก็จะติดระบบป้องกันไฟเอาไว้ด้านนอกค่ะทะลุมาอย่างนี้เลย
และพวกเรามาในโทนฟ้าชมพูฉะนั้นหม้อของเราก็ต้องเป็นสีชมพูอันนี้เลย
ที่ตรวจจับควันก็จะลดขนาดลงแล้ววางประมาณนี้ข้างหม้อหุงข้าวก็จะวางจานข้าวเข้าไป
เป็นครัวแบบเปิดโปร่งฉะนั้นไม่ต้องมีที่ดูดควันค่ะ
วางให้อยู่ขอบประมาณนี้แล้วก็ยัดกลับคืนเข้าไปนี่ก็จะสมจริงแล้วอ่ะ
โอ้เลือกสีได้ด้วยแล้วก็มีสีฟ้าหรือชมพูก็ได้ใกล้ๆเตาอบก็ต้องมีสิ่งนี้ดิฉันชอบที่คิดนี้มีเครื่องชั่งแบบนี้คือน่ารักมากดูซิมีสีชมพูไหมเนี่ยค่ะมี น่ารักมากด้วย
ดิฉันอยากจะวางอุปกรณ์ทำขนมใกล้ๆกับเครื่องทำ candy นี้จังเลยเป็นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอลองดูนะคะ
ก็เป็นครัวที่ cute มากวางอะไรอีกดีโหลคุกกี้ไงคะสามารถวางบนเครื่องชั่งได้เลยนี่
แต่ดิฉันรู้สึกไม่ค่อยชอบแสงสว่างในห้องนี้เลยค่ะรู้สึกเสียดายที่เราอยู่ริมหาดแต่ว่าไม่มีแสงแดดส่องถึงเลยเพราะว่าเราใช้ half wall ตรงนี้ก็เลยทำให้แสงในห้องไม่ค่อยสวยฉะนั้นเราอาจจะแก้กันบนหลังคาได้ไหมคะ
นี้ ดิฉันก็จะ
ขึ้นมาที่หลังคาแล้วก็หยิบหลังคานี้ออกไปเลย
แล้วก็แทนที่ด้วยหลังคาลักษณะนี้ที่จะเป็นการตัดตรงกลาง
ก็ได้ทำการวัดสำเร็จมาเรียบร้อยฉะนั้นก็วางไปและชิ้นสุดท้ายก็ copy จากฝั่งนั้นแล้วก็พลิกด้านแค่นั้นเอง
แบบนี้เราก็จะได้ตรงกลางที่สะดวกให้เราเจาะแสงแดดทะลุลงมาในห้องแล้วใช่ไหม
และจะใช้พื้นใสจากภาค Island Living อันนี้ค่ะ
ดิฉันอยาก
ลองใช้ texture หลังคาสีแบบนี้ค่ะถ้าเป็นทรงนี้สไตล์นี้เฮ้ยมันชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะความเป็นกระท่อมน้อยน่ารักอะก็จะใช้
แล้ว
trim ของ Island Living แบบเดิมดิฉันชอบที่ trim เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้ด้วยค่ะน่ารักมากเป็นไงมองด้านหน้าก็ไม่ติดก็ยังคิ้วๆเหมือนเดิมค่ะ
โอ้มองเข้าไปด้านในตอนกลางวันก็จะมีแสงแดดส่องถึงงามมาก
สิ่งต่อมาดิฉันก็จะเอาราวผ้าขนหนูอันนี้มาลดขนาดลงแล้วก็วางใกล้ๆกับอ่างล้างมือทำอย่างนี้แล้วมันน่ารักมากก็จะเพิ่มความอบอุ่นให้ห้องนี้ได้ไหมดูวุ่นวายดีค่ะวุ่นวายอย่างอบอุ่นไอเทมต่อมาคือดิฉันไปเจอปิ่นโตสีชมพูเหมือนกันเป๊ะกับตราชั่งค่ะ
แถมมีความขึ้นสนิมเล็กๆถูกต้องเลย
แน่นอนบรรยากาศของครัวเอเชียก็คือจะต้องมีการห้อยสมุนไพรมากมายไว้เหนือเตาครัวใช่ไหมคะไม่ให้เหนือตู้เย็นว่างเกินไปแล้วก็ควรจะมีที่เก็บจานบ้างดิฉันก็จะเอาเชลฟ์อันนี้จาก
เพื่อ
Home Chef Hustle ค่ะเพราะว่าเขามีแสงในตัวด้วย
ในที่สุดแสงตอนกลางวันในห้องนี้ก็ไม่เทาอีกต่อไปค่ะ
มุมนี้ก็ควรจะมีโต๊ะกินข้าวดิฉันก็จะใช้โต๊ะสีชมพูอันนี้เป็นขาไม้น่ารักพอดิบพอดีเลยเป็น contrast ที่ดีกันพอดีเป๊ะกับเก้าอี้จาก
เข้า
Business and Hobby ห้องนี้ก็ควรจะมีแสงไฟสีส้มๆสักหน่อยก็เลยเอาแสงไฟอันนี้มาค่ะ
ในห้อง และอยากได้
ม่านสีชมพูที่น่ารักก็จะได้อันนี้จาก Riviera Retreat น้องเห็ดจาก Life and Death อันนี้วางตกแต่งบนโต๊ะน่ารักมากเข้ากับธีม Magical ของเราเลย
อยากจะวางตรงนี้รู้นะว่ารกแล้วแต่ว่ามันขาด detail นี้ไม่ได้อะได้เห็นแล้วมันแบบน่ารัก cute ไปหมด
และในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะใช้เงินไปเยอะเหมือนกันสำหรับส่วนของครัว outdoor เนี่ยแต่ดิฉันชอบมากเลยใช้เวลากับมันเยอะแต่ว่าเราก็ใช้เวลาอยู่ในนี้เยอะเช่นกัน
โครงบ้านหลักก็จะเป็นตามโครงนี้นะคะที่คุณผู้ชมโหวตกันมาเมื่อนานมาแล้วต้องขออภัยจริงๆที่เพิ่งมีเวลาได้มาเล่น 6,000 เราน่าจะยังไม่สามารถทำโครงตัวเต็ม3ชั้นได้นะคะดิฉันก็จะขึ้นโครงชั้น1ก่อนละกันซึ่งดิฉันจะให้อยู่ประมาณตรงนี้ใกล้ๆกันแต่ไม่ใกล้จนเกินไปกลัวไฟลาม
แน่นอน จากเรฟก็จะเห็นว่าเขาเหมือนมีแพลตฟอร์มด้านหน้าด้วยใช่ไหมคะฉะนั้นดิฉันก็จะลากแพลตฟอร์มยาวมาแบบนี้เลย
การขึ้นชั้น2จากเรฟจะเป็นบันไดทะยานมาหน้าบ้านอย่างนี้เลย
ซึ่งดิฉัน
ก็ไม่เคยทำสไตล์นี้เช่นกันค่ะมาลองดูกัน
เดี๋ยวนะคะบันไดเหมือนจะต้องเชื่อมกับระเบียงชั้น2ด้วยใช่ไหมหรือว่ามองผิดเดี๋ยวขอลองวาดระเบียง
โอเค
เริ่มเห็นภาพค่ะอาจจะต้องประยุกต์เอานะคะหน้าต่างใสสไตล์แบบนั้นไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่ดิฉันชอบอันนี้ของ
เรา
Greenhouse Haven ค่ะเพราะว่าสีน้ำตาลเดียวกันเป๊ะๆเลยแล้วมันเนียบมาก
นี่เงินเราเหลือเพียง
4,000 แล้วงั้นหรอ นอกจากนี้เรายังสามารถใส่ detail ขอบด้านบนไปก่อนเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยได้
แน่นอนเราต้องใช้ผนังเป็นไม้สีเดียวกันกับครัวเป๊ะๆไม่งั้นเข้ากันไม่ได้น่ารักนะ
แต่พอแล้วค่ะเราต้องซื้อประตูชั่วคราวก่อนคือให้ใช้งานบ้านได้ก่อนตอนนี้
ทางขึ้นบ้านก็จะต้องมีความ tropical ก็จะต้องวางต้นนี้ประมาณนี้ไหมกลับมาจากที่ทำงานก็เครียดเสมอเลยฉะนั้นจะต้องมีโต๊ะเล่นคอมพิวเตอร์หน่อยก็จะเอาโต๊ะราคาถูกสุดอันนี้ไปก่อน
ส่วนเก้าอี้น่าจะพอใช้อันนี้ได้ค่ะนอกจากนี้ดิฉันก็เจอ CC เซตนี้ค่ะที่ทำให้การกำลังก่อสร้างดูสมจริงมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นตรงนี้กำลังสร้างก็จะใส่ผนังแบบนี้อย่างด้านบนกำลังก่อสร้างก็จะมีไม้แบบนี้
ส่วนตรงนี้ก็วางโครงมาแบบนี้แล้วก็ให้มีถังผสมปูนด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะมันก็จะได้บรรยากาศว่าบ้านหลังนี้กำลังก่อสร้างกำลังค่อยๆเก็บเงินนะ CC ต่างๆที่ใช้ในซีรีส์นี้ยังไงก็แปะไว้ใน description ให้เหมือนเดิมนะคะเอ้าเดี๋ยวนะคะตัดกลับมาที่ live mode ก็เหลืออีกเพียง12วิเราจะต้องไปทำงานแล้วอ่ะดิฉันยังไม่ทันเตรียมอาหารให้เสร็จเลยค่ะแบบนี้บอสก็ไม่พึงพอใจที่เห็นหน้าดิฉันในที่ทำงานสิคะวันนี้เราน่าจะสามารถชดเชยได้ด้วยการให้ซิมเราทำงานหนักได้ไหมคะนี่ค่ะก็จะเห็นว่า performance การทำงานเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆและนี่เป็นสีเขียวอุ้ยเป็นกู๊ดแล้วค่ะแต่วันนี้ไม่น่าจะได้เลื่อนขั้นค่ะกลับมาพร้อมกับเงินเพียง300
ตอนนี้มีเงินในบัญชีเพียง 2,000 จะต่อโครงบ้านต่อก็ไม่ได้จะทำชาไทยก็ไม่มีเวลา
เพราะว่าอีก14ชั่วโมงต้องไปทำงานแล้วดิฉันอุตส่าห์ลงทุนลงแรงตกแต่งครัวอย่างมากก็ไม่กล้าให้ครัวเนี้ยไฟไหม้นะคะฉะนั้นก็จะทำข้าวปั้นก็ได้มีเวลานอนถึง7ชั่วโมงก็โอเคนะคะเราอาจจะนอนกันแค่6ชั่วโมงไหมแล้วก็ตื่นมาเพิ่มชื่อเสียงกันต่อโอเคค่ะพอละนอนเพียง6ชั่วโมงก็พอ
จะ stream ไปแล้วก็ทำอะไรไปดีมาเพิ่ม Mixology Skill กันค่ะเพราะตอนนี้ Mixology Skill ของเราก็เพียงเลเวล5เอง
เดี๋ยวเราจะทำงานกันในอีก20วิแล้วเหมือนยังไม่ทันได้พักอะไรเลยอะ
ไปทำงานแล้วและวันนี้ก็จะให้ทำงานหนักสุดๆอีกเช่นเคยหน้าตาบึ้งตึงแถมไม่ได้เลื่อนขั้นด้วยโอ้ไม่ทำไมอะกำลังทำการเตรียมสลัดแล้วค่ะนี่โปรขนาดนี้เราไม่เป็น head chef ได้ไงอะอ๋อพวกเราทำงานบ่าย2ค่ะเราเลยนอนตี 5ได้มีเวลานอนวันนี้เพียง7ชั่วโมงวันนี้ระดับการทำงานของเราอยู่ในระดับยอดเยี่ยมดิฉันคาดหวังอย่างมากว่าจะกลับมาไม่มือเปล่านะ
ขนุนจะกลับมาแล้วใน3 2
ในที่สุดก็ได้เลื่อนขั้นสักทีค่ะทำงานเพียง3วันดีที่เหลือเราจะได้วางแผนชีวิตด้านอื่นๆ
เหลือเลื่อนขั้นอีกเพียง4ครั้งเท่านั้นค่ะและเป็นอย่างที่คิดนะคะเรามีวันหยุดถึง4วันค่ะฉะนั้นมาเรามาปั่นเงินทำบ้านกันต่อบ้านก็สำคัญโอ้
เอาเป็นว่าเงินในบัญชี 3,400 ให้ได้มาจากเงินเดือนนี่ก็จะลงทุนทั้งหมดเลยค่ะลงทุนทำชาไทยขายหน้าวัดทั้งหมดเลยคอยดูนะจะได้เงินเยอะยิ่งกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนซะอีกไม่มั่นใจว่าทำไปแล้วกี่แก้วดิฉันก็ทำจนกว่าซิมดิฉันจะหน้าคว่ำเลยค่ะ
หลังจากเลิกงานมาเราก็ชงชาไทยจนถึงตี 2ตี 3แล้วอะค่ะเป็นเวลาตี 4:30ทำความสะอาดโต๊ะเสร็จก็จะทำต่ออีกสักแก้ว2แก้ว3แก้วดีไหมนี่น่าจะเป็นซิมที่ถึกที่ทนที่สุดที่ฉันเคยจับมาเล่นเริ่มต้นจากศูนย์เลยหรือเปล่าก็สมควรนะคะตอนนี้ 7 โมงเช้าแล้วตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มดิฉันก็จะทำการขนชาไทยทั้งหมดใส่กระเป๋าเวลานี้มีคนจริงๆหรอที่จะไปยืนหน้าวัดแล้วก็ลากชาไทยทั้งหมด 25 แก้วที่มีแก้วที่ชิมไปบ้างแล้วด้วยมา start sell กันโอ้สาเหตุที่ไม่มีใครซื้อเลยคือเราตั้งราคาเวอร์มากค่ะแก้วละ132
โอ้โห อู้อู้อู้
ใกล้จะมีเงิน 5,000 แล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้จับเงินครึ่งหมื่นแล้วค่ะมาเป็นแม่ค้าช่วงวันหยุด
มา และพวกเรา
ก็ขายหมดแล้วค่ะ yes กลับไปทำอย่างอื่นที่บ้านกันค่ะเก็บไปค่ะจากนั้นขอดูแลตัวเองก่อนสักครู่ไม่รู้จะทำอะไรกันก่อนเนี่ยเหลือวันหยุดอีกเพียง2วันไหมเนี่ยจะเริ่มทานอาหารร้อนๆบ้างแล้วค่ะนี่กินพาสต้ากันเริ่มใช้เตาแล้วค่ะทุกอย่างต้องรอดต้องรอดเฮ้ยไม่ได้เกิดไฟไหม้อะไรเลยนะ
ไป อยาก เริ่ม โอ้ my god กว่าชีจะดับไฟ
โอ้โหกว่าไฟจะดับโอ้เราได้เงินประกัน 1,600 ค่ะมีเงินประกันช่วยอะไรนะเงินประกัน
อะไร
1,600 แต่ว่าเตานี้ราคา 3,250 กลับมาเหลือเงินในบัญชี
กับ
2,800 เหมือนตอนเริ่มต้นก่อนจะขายชาไทยเลยค่ะ
แต่ซิมพวกเรา
อารมณ์ดีมากเลยนะคะไม่เศร้าสร้อยอะไรเลยกลับไปเสี่ยงดวงล่าคริสตัลกันอีกรอบไหมคะดิฉันอยากจะลองจริงว่าคริสตัลมันช่วยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวนะอุตส่าห์จะเดินฝ่าฝนมาขุดอะไรแถวนี้ทำไมไม่มีอะไรให้ขุดเลยคะเนี่ย
เรา เดี๋ยวนะ โอ้โหชีวิตยากชีวิตยากของที่ขุดไม่มีเลย
คือดิฉันอยากให้ทริปนี้คุ้มค่าก็เลยบังคับคนแถวนั้นมาเรียนตกปลากับเราค่ะเพราะว่าบังเอิญเรามีทักษะตกปลาถึงเลเวล7พอดี
เนื่องจาก
พยายามตกหาคริสตัลอยู่นานเลเวลก็เลยสูง
คุ้มหรือเปล่าคะเนี่ยและเรียนนานมาก
เฮ้ยเหตุใดเรียน 2-3 ชั่วโมงยังไม่จบเลยคะเนี่ยได้ถึง 1,494 เฮ้ยใจอย่างมากกับการสอนดูซิว่าเราไปเคาะประตูบ้านใครหาเงินได้บ้างดิฉันถอดใจอย่างมากเรื่องคริสตัลน่าจะไม่ได้แต่อย่างน้อยๆเราต้องรวยค่ะต้องมีเงินทำบ้านแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเป้าหมายของเราก็คือจะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีสมาชิกในครอบครัวมากกว่า1คนนับเงินแทบไม่ทันเลยค่ะคูณ5รัวๆไปไม่ว่าใครทำอะไรอยู่ดิฉันมาแล้วและก็มาถึงแล้วค่ะโอ้โหบ้านอลังการมากขอดู
ติด เงิน
aspiration point ก่อนนะคะว่ามีอะไรที่เราเสริมเติมแต่งจะทำให้ค่าสอนของเราแพงกว่านี้ได้ไหม 1,000 point เท่านั้นเองจะทำให้เราสามารถคิดราคาคอร์สได้แพงขึ้นเพราะทักษะการสอนของเราจะแพรวๆมากขึ้นหลายระดับฉะนั้นดิฉันก็ซื้อเลยค่ะ redeem เลยตอนนี้ครัวไม่มีคนค่ะเราหิวข้าวมาทำอะไรทานกันคุณป้าหนูขอทอดไข่แป๊บเดียวได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวอะไรไม่ที่จริงมันจะไม่มันกำลังจะสุกแล้วเมื่อกี้ทำไมอะ
ขนุนได้โปรดดับไฟ
โอเคไฟหยุดแล้ว yes มีใครอยากเรียนทำอาหารไหมคะตอนนี้ไฟก็หยุดแล้วทุกคนก็ยังออกไปแตกตื่นนอกบ้านไม่หยุด
ยืนตีสนิทตรงหน้าประตูบ้านเอ้าเจ๊
ตะกี้เจ๊ยังดีๆอยู่เลยกลับเข้ามาฟ้าผ่าซะงั้นเราสามารถเสนอขายคอร์สในราคาชั่วโมงละ516เลยงั้นหรอดูซิว่าสอนจนเสร็จเราจะได้เงินเท่าไหร่มีเงินตั้ง
เฮ้ย ดูสิ
5,000 แล้วตอนนี้ส่วนคุณท่านนี้โดนฟ้าผ่าเมื่อคืนก็คือยังไม่อาบน้ำอีกงั้นนะคะโอ้ได้เงิน 1,900 เฮ้ยอะไรคะเนี่ยแม้แต่คุณเดนิสเขาก็ยอมเรียนกับเราถึงแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ๆคนแปลกหน้าเดินไปสามารถขายคอร์สได้เลยก็สรุปว่าสมาชิกในครอบครัวทั้งบ้านยอมเรียนกับเราค่ะอย่าเรียกว่ายอมเลยเรียกว่าไม่มีทางเลือกจะดีกว่าอะไรเนี่ยขนุนกำลังจะมีเงินหมื่นหน้าคว่ำอีกแล้วเราต้องรีบนะเดี๋ยวนะคะที่ฉันลืมดูเวลางั้นเหรอเราจะทำงานในอีก2ชั่วโมงยังไม่ทันดูแลตัวเองนอนหน้าคว่ำอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ก็ต้องได้แล้วค่ะขออนุญาตนอนทำงานตำแหน่งใหญ่วันแรกนอนเพียง2ชั่วโมงเนื้อตัวมอมแมมต้องรีบไปทำงานแล้วค่ะลาก่อยได้เงินจากบ้านหลังนี้เกือบหมื่นและก็ไปทำงานแล้วค่ะ performance การทำงานค่อนข้างไปในทางที่บวกนะได้เงินกลับมา 468
เมนูเช้านี้ทำสลัดค่ะไม่กล้าใช้เตาอีกแล้ว
ส่วน gourmet cooking skill เราก็หลีกเลี่ยงมาเรื่อยๆหลีกเลี่ยงการใช้เตามายังไงก็ไม่รู้ได้เลเวล10เฉยเลย
Mixology skill ก็บังเอิญต้องทำชาไทยขายเป็นหลักเพื่อหาเงินสร้างบ้านพอดีตอนนี้ก็เลยเกือบจะเลเวล7แล้ว
ขอให้วันนี้เป็นวันทำงานที่ดี performance การทำงานของเรายังไม่ดีสูงสุดฉะนั้นก็เข้าใจได้ที่ยังไม่เลื่อนขั้นค่ะพอจะมีเวลา
ค่ะ
8-9 ชั่วโมงก่อนไปทำงานก็มาทำ amethyst เอาไว้สวมใส่จะได้นอนจำนวนชั่วโมงน้อยๆให้มันเสร็จเร็วจากนี้ดิฉันลืมค่ะลืมทำ
นอก
quest ประจำวันของการที่จะต้องทำสลัดอย่างน้อย 2-3 จานน่ะทำทุกอย่างเสร็จไม่ทันค่ะวันนี้ไปลุยงานกันอีกวันวันนี้ต้องได้เลื่อนขั้นแน่เลยดิฉันก็จะให้ทำงานหนักนะคะเพราะว่า
เกือบ วัน
performance ไปในทางสีเขียวอย่างมากละตอนนี้ชีตึงตึงอย่างมากแต่ว่าอดทนนะเราจะต้องทำ
ตอน
challenge นี้ให้สำเร็จเฮ้ยได้เลื่อนขั้นเฮ้ยเราได้เป็น pastry chef แล้วเดี๋ยวเรามาลองเพิ่มกันไหมทุกคนเผื่อว่า step ต่อไปเขาจะขอ skill การอบขนมเราอะเราลองอบเค้กกันไหมคะเดี๋ยวสิ่งนี้มาจากภาคไหนคะขนุน
เรา เดี๋ยว
signature cake
เฮ้ยดิฉันจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรถึงได้สิ่งนี้
คือเรา
unlock เครื่องปรุงพิเศษที่ทำให้มีเมนู signature พิเศษของเรา
ดิฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเรารอดแน่นอนนี่ไงนี่ไงเรารอดใช่ไหมไม่นะไฟไหม้อีกแล้วดับไฟดับไฟดับไฟไฟเพิ่งไหม้หล่อนยิ้มอะไรเนี่ย
แต่ที่แน่ๆตอนนี้หิน amethyst ที่เรามูมาชาร์จเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวฉันก็จะใส่เลยนะคะ
ตำแหน่ง pastry chef ทำให้เราทำงานเร็วขึ้นค่ะเราต้องทำงานเที่ยงตรงจนถึง5โมงเย็น
โชคดีนะที่ใส่แหวน amethyst ทำให้ค่าการนอนคือพอไหวอะ
ไปทำงานได้แล้วจ้ารีบเลยวันแรกก็สายซะแล้ว
ตัดภาพมากลับจากที่ทำงานวันแรกแน่นอนเราไม่ได้เลื่อนขั้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำอาหารทานกันค่ะไหนๆเขาก็กำหนดให้เราต้องทำทุกวันวันละ3ครั้งอยู่แล้วฉะนั้นก็ทำสลัดกินกัน
ตอนนี้เป็นเวลา6โมงเช้าทานข้าวเสร็จแล้วเงินในบัญชีมีเพียง 7,100 ยังสร้างบ้านอลังการไม่ได้ฉะนั้นไปเราไปเคาะตามบ้านผู้คนที่มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เสนอขายคอร์สกัน
อ่ะเราเข้าเมืองกันอีกรอบดูซิไปหลังไหนดีอพาร์ตเมนต์หลังนี้มีคน oh my god ดูชุดเจ้สิคะ
ไม่ว่าใครอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูหลังนี้ก็จะต้องเป็นนักเรียนเราไปอีก3วันฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะเนี่ยก็เจเจ้าของบ้านเดินมาแล้วค่ะชุดคลุมนี้เรียกได้ว่าปราศจากแรงโน้มถ่วงนะคะ
ตอนนี้มีเงิน 10,000 simoleon แล้วค่ะเราก็มาสอนกันต่อ
มีเงิน12,000อย่างรวดเร็วคุณเปียคุณรวยมากค่ะ
ได้มาอีก 1,800 เฮ้ยมี 14,000 แล้วเราจะเรียนกันแบบเจ้มจนจนกว่าใครสักคนหนึ่งจะไม่ไหวแล้วเปียบอกข้าขอลาก่อยเรียนบ่ไหวแล้วอ้าวทำไมอ่ะ
คุณ ดิฉันค่อนข้างมั่นใจในเตาบ้านคนอื่นมาทีไรโชคดีไฟไม่ไหม้ทุกรอบเลย
ฉะนั้นดิฉันจะทำ
garlic noodle กินค่ะ
นี่ค่ะได้ทานจริงๆด้วยเนี่ยไฟไม่ไหม้เห็นไหมดวงพวกเราน่าจะถูกกับที่สูงนะคะเนี่ยมาทีไรได้โกยเงินเป็นกอบเป็นกำ
คนต่อไปเรามาสอนคุณวิกเตอร์เฟงกันไหมคะคุณวิกเตอร์เฟงอพาร์ตเมนต์เขาน่าจะอยู่แถวนี้แต่ไม่เป็นไรมาใช้สถานที่คุณเปียสอนก็ได้แล้วไฟไหม้เดี๋ยวคุณเปียทำไมคุณไฟไหม้ทำไมความโชคร้ายถ่ายทอดไปสู่คุณเปียคะเนี่ยไม่เป็นไรเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนปลอดภัยดีฉันก็จะปอกลอกคุณวิกเตอร์เฟงต่อ
อย่างนี้เราน่าจะมี 30,000 กันได้นะคะเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ใช้เวลาสอนค่อนข้างนานแต่ว่าคุ้มมากเพราะว่าแป๊บๆก็จะมี 30,000 แล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันให้ซิมดิฉันนอนสักครู่ในห้องนอนแขกแล้วเราก็ค่อยสอนคุณเปียอีกสักรอบหนึ่งก่อนที่จะไปทำงานเราจะทำงานในอีก5ชั่วโมงจะสอนเสร็จทันไหมเนี่ย
โอเคเราต้องไปทำงานกันแล้วสายแล้ว
performance การทำงานวันนี้ค่อนข้างเป็นในทางบวกรอบหน้าน่าจะได้เลื่อนขั้นนะเนี่ยกับเงินที่มีตั้ง
32,000 เราก็จะมาเปิด ref กันอีกรอบเลย เนื่องจากว่าซิมเราชอบทำชาไทยดื่มใช่ไหมข้างหน้านี้มีbar drink ก็น่าจะเหมาะสมค่ะ ก็เป็นการประยุกต์จากแบบให้มีการใช้งานได้จริง อันนี้ดูเข้าทีเข้าธีมก็จะมีของ Desert Lux อันนี้สำหรับเก้าอี้นั่งดื่มชิลๆหน้าบ้านดิฉันก็จะใช้ของ Cats and Dog อันนี้ เพราะไม้ของเขาเป็นสีเดียวกันกับประตูเป๊ะๆเลยค่ะ เหมือนระเบียงรอบบ้านเขาจะเป็นแบบ wrap around หรือว่าจะเป็นแบบรอบตัวบ้านนะคะ ฉะนั้นบันไดเราอาจจะต้องย้ายมาตรงนี้แม้ทางขึ้นบ้าน ก็จะเป็นลักษณะการนั่งชิลหน้าบ้านแล้วก็มีโต๊ะเล็ก ๆ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดหินใหญ่ๆแทนพรมเอาค่ะ เพราะดิฉันรู้สึกว่าถ้าเป็นพรมมันอาจจะไม่เหมาะ ดิฉันชอบมากเลยที่เขามีการอัปเดต base game แล้วก็อัปเดตสีให้มันนุบนิบน่ารักขนาดนี้
ก็จะเป็นการปรับจาก ref เยอะอยู่เหมือนกัน แต่เพื่อให้เหมาะสมเนาะ
นอกจากนี้เอา bubble มาไว้ข้างบ้านด้วยน่าจะดี เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน live mode กันว่ามันจะออกมาเป็นแบบใด โอเคค่ะ bubble หน้าบ้านไม่ต้องมากไปมากกว่านี้กำลังพอดี ใน ref เหมือนระเบียงจะเป็นแบบใสนะคะ ซึ่งเราก็จะมีอันนี้ของ Business and Hobbies ลองวางกันดูซิ เดี๋ยวขอปรับตำแหน่งม่านให้เหล็กมันถูกซ่อนอย่างเหมาะสมอย่างนี้ ก็จะเนียบแล้ว มันก็จะเป็นบ้าน2ชั้นที่แค่มีระเบียงติดหลังคาข้างบนเฉยๆ ก็จะได้โครงคร่าวๆก่อนประมาณนี้ชั้น 2 ก็ยังไม่เสร็จจะต้องทำต่อกันอีกเยอะเลย
เอาละค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ EP นี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ไว้เจอกันในครั้งต่อไปเร็วนี้ค่ะ บ๊ายบาย